คำทำนายยุคชาววิไลในรัชกาลที่สิบผู้มีอภิญญาจะเกิดมาก ทรัพย์ในดิน ทองคำ น้ำมัน แร่สำคัญต่างๆจะผุดขึ้นมา ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ นึกถึงคำหลวงพ่อจิตโตท่านเคยพูดไว้เมื่อตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็พอจับใจความได้ว่า ในช่วงนี้เป็นช่วงของพระศาสนาย่ำแย่ เป็นช่วงตกต่ำของพระศาสนา จิตใจของคนย่ำแย่ เราจึงได้เห็นเรื่องแย่ๆมากมาย เห็นคนเนรคุณชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ คนทรยศบ้านเมืองตนเอง แต่หลังจากที่มีการเก็บกวาดคนชั่ว คนไม่ดีออกไป อาจจะเก็บด้วยการติดคุกติดตาราง หรือบางรายก็อาจจะตาย และคงจะเยอะด้วยตายจนเราเห็นเป็นเรื่องน่าเศร้าสลดหดหู่ใจ และหาที่พึ่งคือพระศาสนา หลังจากนั้นศาสนาจะกลับมาเจริญรุ่งเรือง บ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรืองมาก เจริญทั้งจิตใจและเทคโนโลยี คนยุคนั้น ยุคชาววิไลในรัชกาลที่สิบ อาจจะเป็นกลางรัชกาล ซึ่งไม่รู้ว่ากลางรัชกาลนั้นพศอะไร แต่คงคิดว่าไม่นานนี้หรอกเพราะท่านก็ครองราชย์มาเจ็ดปีแล้ว จะไม่สนใจเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรเลย ไม่มีความหมาย เพราะได้ผ่านจุดที่ได้เห็นการล้มหายตายจากมาแล้ว ผ่านการสูญเสียมาแล้ว หมดความยินดีที่จะโลภจะคดโกง เขามุ่งหน้าปฏิบัติธรรม ช่วงนั้นอภิญญาจะเกิดขึ้นมาก เพราะคนไม่สนใจอะไร นอกจากทำบุญ ไม่สนใจทรัพย์สินเงินทอง ยุคนั้นไม่มีความหมายเมื่อจิตใจคนไม่โลภไม่โกรธ ไม่มีการแย่งชิง ทรัพย์สินในดินจะขึ้นมา ทองคำน้ำมันแร่สำคัญต่างๆ จะขึ้นมา ทรัพย์สินเกิดตอนนี้ไม่ได้ หากเกิดตอนนี้ก็แย่งชิงกันตายเลย เพราะตอนนี้จิตใจของคนมีโลภโกรธหลง แล้วท่านก็แซวด้วยว่า เธอโชคดีมากได้เห็นที่ได้เกิดมาในช่วงที่พระศาสนาตกต่ำและสูงสุดได้เห็นสงครามเห็นคนล้มหายตายจากกันมาก ท่านก็พูดว่าไม่ดีใจเหรอที่ได้เห็น แล้วท่านก็หัวเราะแบบหยอกๆ พวกเราก็ทำหน้าแบบไม่ดีใจเลย ใครล่ะจะอยากมาเกิดในช่วงที่มีสงคราม มาเห็นเพื่อนมนุษย์ล้มหายตายจาก แต่ทำยังไงได้ล่ะ เกิดมาแล้วนี่ สงครามที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าสงครามใหญ่ ใหญ่กว่าสงครามโลกสงครามใหญ่ หลวงพ่อได้พูดว่า คือคนในชาติรบกันเอง ในหลายประเทศ แล้วเกิดเป็นสงครามใหญ่ ไม่ใช่รบกันข้ามทวีป เหมือนสงครามโลก ก็อาจจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่คือคนในชาติรบกันเอง เรียกว่าสงครามใหญ่ และจะใหญ่กว่าสงครามโลก นอกนั้นก็ยังเป็นสงครามระหว่างศาสนา หลวงพ่อจิตโตท่านพูดถึงดวงดาวร้ายที่ให้ผลในประเทศไทยและทั่วโลก เจ็ด ปี ตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึงปี หกหก หกเจ็ด และเรื่องสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้น น่าจะหลังจากโรคระบาดหมดไป ท่านให้นำอัญมณีแก้วเขียวใสแสงที่หลวงพ่อเมตตาพุทธาภิเษกให้มาใส่ติดตัวไว้ และใส่เสื้อผ้าสีสว่างสว่าง อย่าแต่งตัวมืด ใส่เสื้อผ้าสีมืด เจ็ดปีนี้โลกนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราคาดไม่ถึง คนโด่งดังคนมีชื่อเสียงบางคนจะเดือดร้อน ที่ไหนที่เคยดีจะแย่ ที่เคยแย่จะดี ท่านจึงเมตตาทำแก้วเขียวใสแสง ซึ่งเป็นมากกว่าอัญมณี ท่านขอความเมตตาจากสมเด็จพระพุทธเจ้า มีพระนามว่าพระพุทธกัสสปะสงเคราะห์ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ท่านกล่าวว่านั้นความเมตตาครูบาอาจารย์ของพระก็ดี ท่านอยากให้เธอได้ หนึ่งก็คือมีพุทธานุสติอยู่ในใจของเธอ สอง เธอจะได้มีสมาธิ สาม ชีวิตของเธอจะได้รอดพ้นจากอันตราย โดยเฉพาะยามที่ดวงดาวร้าย มันกำลังให้ผลยาวนานถึงเจ็ดปี เจ็ดปีนี้นะ โลกใบนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ที่เขาเรียกว่าสงครามใหญ่อันนี้เราพูดชัดๆเลยนะ ในเจ็ดปีนี้ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป งั้นในระหว่างเจ็ดปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งโลก ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย เมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเราแย่มาแล้ว แต่ที่ไหนมันดี มันจะแย่ มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ คือถ้าดีมันจะแย่ ไอ้ที่จะแย่มันจะดี นั้นเมืองไทยเนี่ย มันแย่แล้ว พอมันแย่เต็มที่แล้ว มันก็จะดี งั้นการเปลี่ยนแปลงในระยะเจ็ดปีนี้ คือการเปลี่ยนแปลงของเราในสยามประเทศนี้จะดีขึ้น ดีขึ้น มันจะไม่มีคำว่าแย่ แต่หลายประเทศในโลกมนุษย์ที่เขาเคยดีมาก่อน เขาจะแย่ ภายในเจ็ดปี เขาจะแย่ แย่เอาอย่างมากๆเลยล่ะ แย่เหมือนที่เราเคยแย่มาก่อน อย่างนั้นเลยงั้นในความเดือดร้อนอย่างนี้ เราก็ต้องอาศัยที่พึ่งทางจิตของเราบ้าง เขาบอกสมมุติต้องแก้กันด้วยสมมุติ เพราะสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันมืดมนปิดหูปิดตา ทำให้เดือดร้อน โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ท่านบอกว่าต้องอาศัยอัญมณีช่วยแก้กัน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นมณี ก็เลยนั่งพอดีตอนที่นึกถึงตอนไปเอาเขียวใสแสงใหญ่ๆ ไปติดที่พระนลาฏที่พระยืนสามสิบศอก ที่วัดโพกรวม อำเภออินทบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพราะว่าเป็นสีประจำของพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระพุทธกัสสปะ ก็เลยว่าเอาที่นี่ดีกว่า ขอพุทธานุญาตเอามาให้เธอได้มีไว้อะไรก็ได้ ฉันยังบอกว่าไม่ได้เจาะจงว่าเธอต้องทำเป็นหัวแหวน ทำอะไรก็ได้ ทำจงทำจี้อะไรก็ทำของเธอเถอะ ขอให้มีมันติดตัวไว้กันไว้ นอกจากเราจะเคยทำสิ่งที่เป็นมณีแดงกันแล้วนะ อันนั้นเป็นของสมเด็จพ่อองค์ปฐมใช่ไหมล่ะ ก็เว้นไว้กับตัวของเธอไว้ มีสิ่งนี้เอาไว้เถอะ แล้วท่านก็เตือนว่าอย่าไปใส่เสื้อผ้าที่มันเศร้าหมอง ทำสีที่มันสดใสไว้ อะไรให้มันสดใสเข้าไว้นะ มันจะไม่ดึงดูดไอ้ของนี้เข้ามาถึงตัวเรา โบราณนะ เธอจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เพราะมันเป็นความรู้ของคนโบราณ ท่านเล่าสู่ให้เราฟัง เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ เราก็ฟังไว้ มันไม่เห็นเสียหายอะไรก็ทำไปเถอะ ฉันเห็นประโยชน์ประโยชน์หนึ่งก็คือว่าเธอยังจับเป็นกสิณได้ ประโยชน์ที่สอง เธอก็จะไม่ลืมว่าเธอได้สร้างพระเอาไว้ในพระศาสนา คือพระยืนสามสิบศอก ที่มีพระนามว่าสมเด็จพ่อพระพุทธกัสสปะอย่างนี้ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เราเคยสร้างพระ พอนึกปั๊บเห็นสีเขียวปุ๊บ เราก็จะรู้ว่านี่คือพระพุทธองค์ แล้วเราเรามีสิ่งนี้แล้วเป็นลาภสักการะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีลาภสักการะมาก เพราะคำว่าภาวนาว่านาสังสีโมเนี่ยเป็นของพระองค์ ก็เลยดึงเรื่องให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน เราก็เลยตั้งใจ ขอให้เธอหาเอามา เอาที่เธอพอใจของเธอ พอใจขนาดไหน จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เธอเถอะนะ แต่ก็ให้อยู่กับตัวของเธอไว้เป็นประจำ พยายามอย่าให้ห่างตัวของเธอเอาไว้นะ ไปไหนก็ติดตัวเธอไว้ด้วย จะห้อยอยู่เป็นสร้อยเธอก็ได้ จะอยู่ในตัวแหวนก็ตามใจ จะอยู่ในบ้านเธอลูกโตๆก็ได้ไม่ว่ากัน เอาเหอะ เอาตรงไหนก็เอาเหอะ เอาตามสบายว่าอย่างนั้น เอาให้ตามสบายใจเธอเลย ขอให้มองตรงไหนก็เขียว ตรงนี้ก็เขียว หลังคาก็ทาสีเขียว อะไรก็ได้เขียวไว้เราจะได้จับกสิณนิมิตสีเขียวได้ ติดตาติดใจเราง่ายขึ้น เวลาเห็นสีเขียวเธอก็ภาวนา นาสังสีโม นาสังสีโม ก็ภาวนาของเธอไป ส่วนผลจะเป็นยังไง ก็เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเธอ เราไม่พูดเรื่องนี้นะ จะเป็นยังไง เพราะไม่ต้องการ มาคุยเรื่องสรรพคุณ แต่ต้องการให้เธอนึกถึงพระพุทธเจ้ามากกว่า แล้วก็ได้มีกำลังสมาธิ จากการที่เราได้ใจจดจ่อ เพ่งเป็นกสิณ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนลาภสักการะจะเป็นผลอย่างไรให้ดูกันภายหลัง แต่สิ่งที่โบราณอาจารย์เขาพูดกัน ก็คือมันช่วยปกป้องสิ่งไม่ดีที่จะมาถึงตัวของเธอ โดยที่ตัวของเธอไม่รู้ตัวมาก่อน เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันทันที โดยที่ไม่มีใครคิดว่าอะไรจะเกิดกับตัวเราได้ขนาดนี้เลยหรือ เธอดูโลกใบนี้ต่อไปเถอะ มันเริ่มเกิดแล้ว ที่นั่นที่นี่ที่นู่น มันไม่น่าจะเป็นก็เป็น ไอ้ที่เขาดีๆนั่นแหละ มีเรื่อง ไอ้ที่เขามียศถา มีที่รู้จักคนมากมาย ชื่อเสียงโด่งดังมีเรื่อง ไอ้ที่ไหนแย่ๆ มันจะเริ่มดี อย่างเมืองเราเนี่ยดีแน่นอน เธอสบายใจได้เลย เจ็ดปีเธอรวย แต่กินข้าวแพงหน่อยนะ ไม่มีอะไรหรอก ข้าวแพงเสื้อผ้าแพง จะแพงหน่อย แต่ว่ารวย เอางั้นละกันนะ คล่องตัว งั้นเรื่องของเขียวใสแสง ฉันจะหยุดพูดตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละ ไปเจอกันก็สิบสี่แล้วกัน น้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ